พี่โจอี้เนี่ยเป็นคนประเทศไหนครับเนี่ย
คนกาหน้าครับ
กาหน้าเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โหอุดมสมบูรณ์
อืม
ปลูกอะไรก็งอกงามไปหมดเลยอ่ะ
โอ้
นี่ ขนาดทุเรียนนะทุเรียนหมอนข้างขนาดนี้
เฮ้ยเขามีแต่หมอนทองนะพี่
บ้านผมเขาเรียกหมอนข้าง และปลูเนี่ยใหญ่เท่านี้
รสชาติเป็นยังไงพี่
หอมหวานน่ารับประทานมากเลยอ่ะ
ทำไมไม่เอามาฝาก
มันกำลังออกดอก
พี่นี่ตลกกับผมอยู่เนี่ย
ตลกจริงๆหน้าตาหล่อๆยังมันจะเหลือเหรอ
พี่มีเมียป่ะครับเนี่ย
สองคน
มีเมียสองคน
แต่เลิกไปแล้วคนหนึ่ง
เอ้าทำไมถึงเลิกอะพี่
โอ้กาจะไหว ตอนเช้า
เออ
ทั้งวันตอนเย็นมีแต่พูดถึงเรื่องผัวเก่าผัวเก่าให้ผมฟังผมรับไม่ได้ก็เลยถีบมันไป
เลิกไปเลยพี่อย่างเงี้ย
ดีดี
แล้วคนที่สองเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหคนนี้เนี่ยนะสุดยอดมากเลยอ่ะ
อืม
เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องผัวเขานะ
อืม
พูดถึงเรื่องผัวใหม่ผัวใหม่ให้ผมฟังทุกคนจริงใจจริงใจ
พี่โจอี้ ไปตามมีคนแรกมาดีกว่าป่ะ
ฮะ โอ้ ให้มาพูดเรื่องผัวเก่าอีกเหรอคนใหม่ดีแล้ว
ชื่นใจ
จริงใจที่รักจ๋ากินข้าวเรียกเช้า
ใช่ใช่
เอ้าก๋วยเตี๋ยวยังไม่เสร็จหรอกก๋วยเตี๋ยวรีบดิเออหิวด้วย
พบกับผมเช่นเคยครับกับช่วงเคล็ดไม่ลับฉบับก่อนบ่ายนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ให้สาระความรู้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับซึ่งทางรายการของเราเนี่ยก็หาไอ้เคล็ดไม่ลับเนี่ยมายัดเยียดให้ท่านได้รับไปนะครับอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ช่างมันครับแต่ที่แน่ๆได้ความสนุกสนานและได้เสียงหัวเราะแน่นอนนะครับ หลังจากช่วงเคล็ดไม่ลับของเราเนี่ยได้ออกอากาศไปสองครั้ง ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับส่งอีเมลมานะครับอยากจะปรึกษาขอคำแนะนำไอ้เรื่องจะทำยังไงให้ปลอดภัยจากพวกโจรห้าร้อยที่ดักปล้นนะครับแล้ววันนี้นะครับน้องที่เขาขอคำแนะนำเขามาในรายการของเราด้วยนะครับไปพบกับเขาเลยครับน้องชมพู่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันชมพู่ขยุขยี้ค่ะ
เออน้องเจอปัญหาอะไรครับ
ปัญหาตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรค่ะคุณ ดวงดิฉันเนี่ยนะคะ ถูกโฉลกกับโจรมากๆเลยค่ะ พักนี้นะคะ หนูเนี่ย
อืม
ชอบถูกปล้น ไม่รู้จะทำยังไงดี
อ๋อถ้าหนูชอบถูกปล้นหนูก็ให้มันปล้นสิไม่ต้องไปทำอะไรเลย
อ้าว ไม่ได้ชอบแบบชอบอะไรแบบนั้นหมายความว่า ถูกปล้นบ่อยๆ เป็นประจำทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ไม่รู้จะทำยังไง
้
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะจ๊ะคะคุณ
เอออ๋อพี่รู้สาเหตุแล้ว
อะไรฮะ
ที่หนูชอบถูกดักปล้นเนี่ยนะ
ทำไมฮะ
ก็ดูการแต่งตัวของหนูสิจ๊ะ
เรียบร้อยใส่สูทนี่ไง
โอ้โหอย่างกับตู้ทองเคลื่อนที่อย่างเงี้ย โจรที่ไหนเห็นมันก็ปล้นจ้ะ
ออก มันมันจำเป็นต้องใส่อะค่ะคุณ
ถ้าหนูจะไม่ถูกปล้นหนูต้องไม่ใส่ทองจ้ะ
อุ้ยไม่ได้หรอกค่ะต้องใส่ทองเอาไว้ค่ะเพราะว่าถ้าใส่ทองเอาไว้มันจะไม่ร้อน
มันจะไม่ร้อนยังไงจ๊ะ
อ้าวทองไม่รู้ร้อน
เขาเรียกว่าคำอะไรนะคำพังเพย
พังผืด
พังผืดนั่นแหละนี่นี่นี่ทางที่ดีนะถ้าจะไม่ถูกปล้นถอดทองออก
อุ้ยถอดไม่ได้ค่ะจริงๆแล้วดิฉันน่ะคอมันเป็นผื่นต้องใส่ทองไว้ตลอดพอใส่แล้วมันหายไม่รู้เป็นอะไรเครื่องประดับอย่างอื่นนี่ก็ถอดไม่ได้นะคะนี่เพชรก็แพงมากนี่ไม่ใช่เพชรธรรมดานะคะ
เพชรอะไรจ๊ะ
เพชรบูรณ์
เออใช่เพชรบูรณ์และเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นแหวนแต่งงานค่ะคุณ
แหวนแต่งงานทำไมมีสามวงอ่ะ
อ๋อมีผัวสามคนค่ะ
โอ
ต้องใส่ไว้เห็นไหมคะทุกอย่างสำคัญหมดเลยดิฉันถอดไม่ได้แล้วมันมีวิธีอื่นที่จะช่วยดิฉันไหมคะคุณตี
้ มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่ง
ดิฉันกลุ้มใจมากเลยอะโดนโจรปล้นนะคุณ
มันมีอีกวิธีหนึ่งนะ
ยังไงคะ
หนูต้องเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัว
อ๋อ
เวลาเจอพวกโจรเนี่ยต้องรู้จักต่อสู้กับมัน
โอ้ดีดีค่ะ
เอางี้ พี่มีอาจารย์สอนศิลปะป้องกันตัวมาในรายการของเรา
ดีดีค่ะ
ไปเจอเขาเลยดีกว่าครับขอเชิญคุณหน่อยบุคโลครับ
ไปเลยค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้ไม่ไปเล่นโขนเหรอคะครูมืด
ก็
ไม่ใช่ครูมืด
คนละคนกัน
นี่ครู
อ๋อ
นี่อาจารย์หน่อยบุคโล
หน่อย
อาจารย์หน่อย
ครูมืดเขาก๊อปปี้ผมไปอีกที
อืม
อ๋อเออเขาจะมาสอนศิลปะการป้องกันตัวใช่ไหมคะ
หนึ่ง
ใช่จ้ะ
ใช่ครับ
แก่ขนาดนี้ไหวแล้วคะคุณ เขาประคองร่างตัวเองยังอ่อนๆแอดๆเลย
นี่ หนูไม่รู้อะไรเขาไม่ได้แก่นะที่หัวเขางอกนี่เขาไว้หลอกพวกโจร
ฮะ
พอโจรเห็นหัวงอกเฮ้ยแกคงไม่มีแรงสู้พอเข้ามาปล้นเขาพละกำลังเขา
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้หรอกครับ
แสดงว่าเขาต้องเป็นคนมีไหวพริบดี
ไวมากครับ
ใครเข้ามาประชิดตัวเนี่ยสามารถมีไหวพริบหลบหลีก
รู้หลบเป็นหลีกรู้ปีกเป็นหาง
อ๋อเฮ้ยอาจารย์
หนูไปตอบเขาทำไม
ไหนบอกไหวพริบดีไง
ไม่นับก่อนแล้ว
คุณหน่อยครับอะไรพวกมันจะเข้ามาต้องให้มันนับก่อนเหรอครับ
เออต้องนับก่อนสิหนึ่งสองสามแล้วพัวจะได้หลบทัน
หนูต้องนับก่อนหนึ่งสองสามเขาหลบทัน
เอา อ๋อ
เออ มาเดี๋ยวดิโอ้โหแมงวิ่งกันได้พลาดเลยวันนี้
หนึ่ง สอง เอ้ยไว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 
ไวไวไม่มีโอกาสโดนตัวเขา
เออเออ หนึ่งสอง
ทำไมตีบ่นน่ะ
อ๋อเปลี่ยนบ้าง
เออเหรอ
แต่เขาสอนได้ใช่ไหมคะ
สอนได้
สอนได้
สอนหนูหน่อยค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ครูหน่อยมาคนเดียวเนี่ยมันยังไม่พอครับ
ไม่ใช่ปัญหา ครับ
ทางรายการของเราเนี่ยนะก็ได้เชิญโจรห้าร้อยมาด้วย
โอ้ดีค่ะ
เพื่อสมจริงสมจังในการอาสอน
จ้ะจ้ะ
ครับผม
ไปพบกับเขาเลยดีกว่าโจรห้าร้อยคุณป้องเหน่งเขย่งป้นครับ
ครบเลยค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าวอ้าวไอ้คุณไอ้นี่แหละโจรตัวจริงที่มันปล้นฉันทุกคืนเลยคุณ
นี่อะไร เฮ้ย
ตำรวจ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
ตำรวจ
จะเรียกตำรวจทำไมอ่ะ
เจ้ามาจับมันเนี่ยมันเป็นโจรจริงๆค่ะคุณ
ก็โจรจริงๆสิใครก็ใช้โจร stand-in กันละคุณ นี่เขาไม่ว่างนะเขากำลังรอดักปล้นอยู่ผมไปจ้างเขามาห้าร้อย เพื่อมาสาธิตการปล้น
ครู
ฮะ
ต้องให้ได้ครบห้าร้อยนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าขาดสักบาทเดียวผมจะไม่เป็นโจรห้าร้อยทันที
คุณมุกครับช่วยสอนวิธีการ
ครูมืดไหนครูหน่อย
อ๋อคุณหน่อยครับช่วยสอนป้องกันตัวให้เขาหน่อยครับ
ไม่ใช่ปัญหาถึงสถานการณ์จริงแล้วนะสมมติว่านี่เป็นมุมมืด
อ่าหนู อืม
ถ้าเราเจอโจรปุ๊บเดินมาประจันหน้ากัน
มาตาหน้ากัน
ปั๊บ ตั้งสติไว้ก่อนเลย
ตั้งสติยังไงคะคุณ
อย่าตกใจ อย่ากลัว
อืม
เขาบอกว่าสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา
ถูกต้อง
เราเราจะต้องมีสติ
ตั้งสติ
ททำยังไงคะครู
นั่งสมาธิ
ฮะ เจอโจรจะปล้นเราถึงเวลานั่งสมาธิ
ใช่ไง
มันจะปล่อยให้เรานั่งไหมคะครู
ลองขอมันสิสักสามวินาที
คุณโจรคะขอดิฉันนั่งสมาธิสักสามวินาทีได้ไหมคะ
โอเค
เฮ้ย ให้
โจรใจดี
ให้มันให้
ถ้ามันให้เรียบร้อยแล้วเรานั่งสมาธิสติเรากลับมาแล้ว
เอ๊ะฉันอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณ
โอเคค่ะ
ตอนนี้สติมาแล้วใช่ไหม ลุกขึ้นเลย ไม่ต้องกลัวโจรละ
ค่ะ
เดินเข้าไปจ้องหน้ามันไว้
เดินจ้องหน้ามันเลยเหรอ
เดินเข้าไปจ้องหน้าเลย
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็ถามมันว่า เฮ้ยมากี่คนวะ ถามมันดิ
ถามโจร
เออ
ว่ามากี่คน
เออ
เฮ้ย มากี่คนวะ
นี่
ดูสิมันจะทำไง
เฮ้ยมันมองหาเพื่อน
เฮ้ย
นี่ นี่ไงเรียกพวก มาหลายคนเหรอ
คนเดียว
อ้าว แล้วเรียกใคร
แล้วคุณ ไปยักหน้าอะไรเนี่ย
อ๋อผมปวดคอ
มันมาคนเดียว
มาคนเดียวคนนี้เราไม่ต้องกลัวแล้ว
เออ
ใช้มันยาหญิงยั่วยวนพยายามเข้าไปประชิดตัวมัน
มันยาหญิง มันยาหญิง
แล้วก็ค้นตัวมันว่ามันมีอาวุธอะไรมา
ค้นตัวโจรเหรอ
ใช่
โจรจะปล้นเราแต่เราไปค้นตัวโจร
เอาใช้มันยาหญิงไงยั่วยวนมัน
อ๋ออ๋อคุณ
อืม
ให้มันเคลิ้มให้มันเคลิ้ม
โจร ใจเย็นๆก่อนนะคะจะปล้นน้องก็ใจเย็นๆนะคะคุณโอ๊ย
มีอะไรไหม
เจออะไรไหม
ไหนอยู่ไหน เอ้ย อ้าวมีดมันพกมีดมา
พกมีดเหรอ
พกมีด
คราวนี้เราเริ่มทำการเช็คเลย
เช็คอะไร
ว่ามีดคมหรือเปล่า
เช็คยังไง
ฮะ
เช็คยังไง
ซื้อมะม่วงมาปอกไหมอีบ้า
เออ
เอานิ้วลูดดูสิว่าคมหรือเปล่า
เออ
เอ้ย
อะไร
คมมาดิ
คมใช่ไหม
ใช่
จะช้าอยู่ใหญ่แทงโจร
แทงต่อนี่
อ้าวอีบ้า บ้าปะเนี่ย
งูบอก
มาแทงอะไรนี่ซ้อมซ้อมไว้เขาเชิญกูมา
ปล่อยแทง
บ้าปะเนี่ยฮะ
เฮ้ยมันกอดคอมันกอดแล้ว
มันยังโกรธเหรอ
ทำไงดีครู
มัน
มัน
มันกำลังร้อนมันกำลังโมโห
มันมันโมโห
ใช้วิธีที่สอง
ยังไง
เอาน้ำเย็นเข้าลูบ
เอาน้ำเย็นเข้าลูบ
อย่าเลยอย่าป้นแก
คุณคะ ใจเย็นขึ้นไหมใจเย็นๆนะคะคุณใจเย็นๆ
เย็น เย็นจนหนาวแล้วอีบ้า
หนูมานี่
ไปไปไปไกลๆเลย
หนูมานี่
เนี่ยเอาน้ำเย็นเข้าลูบคือครูไป
น้ำเย็นไหนแล้วมันน้ำแข็งกูไม่สบายอยู่เลยเนี่ย ไปไกลๆกูหนาว
เอาน้ำแข็งเอาเอาเอาน้ำเอาน้ำ
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
ดีขึ้นไหมใจเย็นขึ้นไหมคะคุณจอน
เป็นไง ชาไหมชาไหม
ได้ผลไหม
เฮ้ยเฮ้ยเก็บมีดแล้ว
จะฆ่ามัน
เฮ้ยมันโมโหอยู่เลยครู
เฮ้ย
ยังไม่ได้ผลไม่เป็นไร
ค่ะ
พยายามใช้ไม้นวมเข้าไว้
ไม้นวม
ไม่แข็งไม่ได้
พูดเกลี้ยกล่อม พูดถึงบุปการีถึงพ่อถึงแม่มัน
พูดเกลี้ยกล่อม
โวยายมาก
เป็นโจรเนี่ยมันอันตรายถ้าโดนจับมาติดคุกหัวโตเลยนะ
อ๋อ
พยายามพูดว่าไม่อยากบวชให้พ่อให้แม่เหรอไม่อยากให้พ่อแม่ได้กอดชายผ้าเหลืองหรือไง
คุณ อ๋อ
มันจะใจอ่อน
อ๋อ คุณโจรคุณโจรคิดดีๆนะคะใจเย็นๆคุณมาเป็นโจรแบบนี้คุณรู้ไหมว่าแม่คุณอ่ะเขาจะเสียใจขนาดไหน เขาอุ้มท้องคุณมาตั้งเก้าเดือนถ้าเขารู้ว่าคุณเป็นโจรเนี่ยเขาต้องเสียใจแน่ๆเลยค่ะ นึกถึงหน้าแม่ไว้ แม่แม่จ๋า แม่ เฮ้ยมันฟันยอมฉันแล้ว
ทำไมทำไมอ่ะ
แม่ทำไมทิ้งกูมาตั้งแต่กูสองเดือน
อ้าว แม่แม่ไม่ได้
ถ้าพูดถึงแม่ไม่ได้ผล
แม่
พูดถึงพ่อ
พ่อพ่อพ่อสิ
เฮ้ย
คุณคุณอย่าลืมนะคุณไม่มีแม่แต่คุณก็ยังมีพ่อนะคะ
พ่อ
พ่อคุณเนี่ย เขาเลี้ยงคุณมาผู้ชายตัวคนเดียว
พ่อ
เออ
รักพ่อรักพ่อ
เขาจะเสียใจขนาดไหนคุณพ่อคุณก็จะเสียใจนึกถึงหน้าพ่อไว้
พ่อ
พ่อ
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
ขอมือ
พ่อจ๋าขอมือ
พ่อ
ไอ้บ้ามัน
ถึงพ่อทำไม
แล้วยืดไปทำไม
พ่อกูทิ้งกูไปตั้งแต่กูยังไม่เกิดเลย
แม่ก็ไม่ได้
แม่ไม่ได้
พ่อก็ไม่ได้ผล
พ่อไม่ได้
พูดถึงเมียมันเลย
เออเมียคุณล่ะคะเมียคุณ
มันอาจจะกลัวเมียก็ได้
เมียเมียคุณ
ฮะ เมียจ๋าไม่
เมีย
เผลอเผลอพูดออก
ไม่
เมียกับลูก
มาเองนะ
เมียกับลูกลูกลูก
ลูก โอ้ หกคน
หกคน
โอ้ย
นี่ไง
กูจะฝาบ้านเพราะลูก
ใจเย็น
เดี๋ยวกูจะรู้ถึงเมีย
กลัวทำไมอีก
ที่กูต้องออกปล้นเนี่ยเพราะลูกเพราะเมียกูนี่แหละ
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีจะกินเลย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ผลเหรอ
ไอ้ใกล้สองทุ่มได้เวลาปล้นแล้ว
เออนี่
แต่ตอนนี้มันแค่ห้าโมงกว่าๆไม่เป็นไรเสียเวลาปล้นตรงนี้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
มาแล้ว
การแสดงใช่ไหม
ใครการแสดง
นี่
กูปล้นจริง
เออเออเฮ้ยเดี๋ยวต้องใช้ขั้นเด็ดขาดแล้วทำไงดีครู
ยังไงคะ
มีของมีค่าเท่าไหร่ ถอด
อ่ะ
ส่งให้มัน
ส่งให้มา
เออสร้อยด้วยสร้อยด้วย
ส่งให้ ซอยด้วยเหรอ
เออส่งให้มันลูก
เร็ว
อ๋อเดี๋ยวนะ
กำไรเพชร
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออส่งให้มันส่งให้มัน เออ
เสื้อในใส่ไหมเสื้อในอ่ะ
ใส่ค่ะใส่
ถอดแล้วป่ะ
นี่แล้วก็
เสียค่ากำเนิดเพิ่มอีก
คราวนี้นับหนึ่ง
หนึ่งอ่ะหนึ่ง แล้วสู้มันใช่ไหม
สอง สามตัวใครตัวมันเนี่ย
แล้ว ก่อนบ่ายคลายเครียด
เอาล่ะ พวกเรามาครบแก๊งแล้วใช่ไหม
ขอไหมพี่
ครับพี่
ที่จะเรียกพวกเรามาประชุมในวันนี้มีเรื่องเร่งด่วน เรื่องเก็บค่าคุ้มครอง ไปถึงไหนกันบ้างละ
เออพี่แต่เรื่องค่าคุ้มครองยังไม่เท่าไหร่ตอนนี้เกิดเรื่องสำคัญเลยพี่ วินของเราที่เราคุมอยู่ไงพี่
มันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้ขุย
เมื่อคืนนี้ประมาณประมาณตีสี่กว่าพี่ รถในวินของเราเองเฉี่ยวกันพี่เข้าเข้าอู่ไปสองคันอ่ะตอนนี้เราขาดรถอยู่พี่
รถอะไรเอาไปทำสีเนี่ย
รถเข็นผักที่ปากคลองของเราสองคันพี่ เฉี่ยวกันพี่
ต้องเสียเงินทำสีอีกแล้วฮะ เวรแท้ๆเลย
แต่ที่สำคัญนะพี่ ตอนนี้บ่อนของเราจะโดนยึดแล้ว
บ่อนอะไรวะไอ้งอก
บอลประกัดไง
เฮ้ยไอ้ออกใครวะ
ไอ้ ไอ้ทรงไง
โถ่ไอ้ซองแรงหงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไอ้ซองไหนที่แกบอกว่าจะมายึดบ่อนปลากัดของเรา
ไอ้ทรงแปดนิ้ว
แล้วอีกสองนิ้วมันไปไหนอะ
โดนประกัดกัด
โอ้โห
นิ้วขาดเลย
ขนาดปลากัดยังกัดมันได้เลยเนี่ยแล้วมึงไม่มีปัญญาที่จะจัดการไอ้ซงมันเลยหรือไงไอ้งอก
ฉันรอเวลาอยู่พี่
แล้วเมื่อไหร่อ่ะมันจะเป็นของเราสักทีฮะ
ก็เวลามาถึงฉันก็ไปเมื่อนั้นแหละ
ส่วนผมไม่มีอะไรใจละไงลูกพี่ เพราะว่าเมื่อคืนผมเมาหนักไปหน่อยตื่นไม่ทันไปตรวจงานครับลูกพี่
แกเนี่ยมันละหลวมเรื่องงานมากเลยนะฉันจะถอดแกออกจากตำแหน่งแล้วนะฮะไอ้ดำล่ะ
เอ่อตอนนี้เราเดือดร้อนมาก ซ่องเราที่ไม่พอบริการ ขึ้นกันมาทิ้งจากเรือสองร้อยสามร้อยคน
เด็กไม่พอแล้วญาติพี่น้องแก
มาทั้งหมดแล้วแล้วก็ปลดเกษียณไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เด็กของเราเหลือแค่คนเดียวครับ
ใครอ่ะ
แม่ครัวครับ ที่พี่ถามพวกผมเนี่ยมันหมายความว่าไงแล้วพี่บอกพาพวกผมมาประชุมเนี่ยมีเรื่องอะไรครับ
ฉันจะขยายอาณาจักรขยายอิทธิพลของเราให้กว้างไกลมากไปกว่านี้ กรุงเทพทั้งหมดมันต้องเป็นของแก๊งเราที่จะเข้าไปเก็บค่าคุ้มครองได้เท่านั้นไม่เกี่ยวกับแก๊งอื่น เข้าใจไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งเงินแหล่งทองของเราแถวสวนมะลิ ปากของตลาดหลังวัง หรือว่าจะเป็นวัดแจ้งวัดโพ
เยาวราช
เราต้องรวบรวมเอามาให้หมดเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีความเหี้ยมโหด ถ้าใครไม่เหี้ยมโหดแล้วก็เตรียมตัวออกไปจากแก๊งฉันให้หมดเลย
ถ้าเรื่องความโหดเนี่ยต้องยกให้พี่ดำ เพราะประวัติเดิมของพี่ดำเขานั้นน่ะเขาทำได้แม้กระทั่งกับพระ
เฮ้ยไอ้ดำ
อะไร ขาดใจไม่ห้ามด้วย
อาชีพเก่าแกทำอะไรวะ
สมัยก่อนเนี่ยฉันรับจ้างอัดพระ
เฮ้ย
เฮ้ยโหด
แล้วฉันไม่ได้อัดธรรมดา ฉันอัดกันน้ำด้วย
หมายความว่าไงวะ
เอ้ารับจ้างอัดกรอบพระไอ้พี่ พักหลังๆนี่เลิกเป็นอกุมารทองมาให้อัดไม่ไหวใหญ่
มันจะตลกกันไปถึงไหนฮะ
อันนี้หัวเราะให้ล้อเล่นเพื่อคลายเครียด แต่พวกพี่เนี่ยพวกเพื่อนๆเลยรู้ไหมทำไมฉันจึงได้ฉายาว่า ดำปั๊มแก๊ส
ฉันสงสัยแกมานานแล้วไอ้ดำปั๊มแก๊สเนี่ยฉายาเนี่ยแกได้มายังไงวะ
สมัยก่อนเนี่ยฉันเป็นลูกจ้างเขา ทำงานอยู่ในปั๊มแก๊ส แค่อมเงินแค่เจ็ดบาทแปดบาทมันด่าฉันสาดเสียเทเสีย ฉันเดินเข้าไปในร้านในออฟฟิศกับมันใช้มีดปลายแหลม ปาดคอเจ้าของปั๊มตายคาที่
โหดจริงๆเว้ย
ทุกคนเลยตั้งฉายาว่า ดำปั๊มแก๊ส
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ดำฉันว่าประวัติทั้งแกน่ะมันไม่ใช่อย่างที่แกเล่านะเว้ย
ไป
ฉันน่ะอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นนะฉันรู้ดีฉันจำแกได้นะวันนั้นน่ะแกเข้าไปปาดแกจริงแต่แกไม่ได้ปาดคอคนแต่แกน่ะปาดคอโถส้วมแล้วแกก็ขโมยฝาส้วมเขาแต่เจ้าของปั๊มมันก็จับได้ก็เลยกระทืบแกก็เลยประกาศกันทุกปั๊มบอกว่าห้ามไอ้ดำนะเข้าปั๊มแก๊ส ฉายาเขามันไอ้ดำปั๊มแก๊ส
โอ้ ขโมยฝาส้วมวะ
ไอ้ยัด เอ็งอย่าปากดีไปไอ้ขลุยริมคลอง
ทำไมวะ
ประวัติเอ็งเนี่ยที่ตั้งว่าไอ้ขลุยริมคลองนะเพราะอะไรทุกคนรู้ไหม
เอาคุม
ทำไม
เพราะอะไรวะ
คุมริมคลอง
ไม่ได้คุ้มมันนะพายเรือไปตามริมคลอง
อ่า
บ้านผู้หญิงไหนที่มีกางเกงในตากไว้ข้างๆมันจะสอยสอยกางเกงในแล้วไปนั่งดม
อ่า
มันเลยมีฉายาว่าไอ้ขุยริมคลอง
เฮ้ย ก็ดีกว่ามึงอะมึงขโมยไปดูแต่กูขโมยไปดมเว้ย
ไอ้ขโมยกางเกงใน
ไอ้ขโมยฝาส้วม
ไอ้ขโมยกางเกงใน
เอ้ยพอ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  ไม่ต้องเถียงกันไอ้นักเลงกระจอกงอกง่อย
โอ้โหงอกง่อย
อะไรนะลุง
ฉันนี่ไม่อยากจะคุย
อ๋อกูก็ไม่อยากจะฟัง
เออ จะรู้เรื่องไหมวันนี้
ก็ทะเลาะกันอยู่เนี่ยจะให้ฟังอะไรอ่ะ
ความโหดของฉันนี่เว้ยเมื่อวานหมาดๆเลย
ทำอะไร
ตีหัวลงไปดิ้นพลาดเลย วักไส้ออกมากอง
โอ้โห
อุ้ยคนเหรอวะ
ปลาช่อน